สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับมา รับชมรถ ของบริษัท ดับเบิลยู แอนด์ ดี Transport นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็เลยเอารถมา ติด GPS แล้วก็ ล้างทำความสะอาดนะครับ อันนี้เป็นช่างมาติด GPS นะฮะ คันนี้ยังไม่ติดนะยังนะ
ก็เดี๋ยวจะติดนะ
เออเออ
ยังไม่ติดนะนะพี่ เพิ่งมาเลยนะ
หืม
เพิ่งมาเลยใช่ไหมกลัวมันซ้ำกับเพื่อนแกเมื่อกี้เห็นเพื่อนครับ
คันคันนี้เพิ่งมา
เพิ่งมาเลย
อ่าเพิ่งจะขับมาเมื่อกี้นี่ คันนี้คันนี้ก็ยังนะน่าจะยัง
น่าจะยังใช่ไหม
อ่าคันนี้ยังไม่ติด GPS iFit
ติดติ๊กเกอร์ไว้
อ๋อ นี่นะครับ วันนี้มีมาติด GPS มี คันนี้คันนู้น คันนู้นคันนี้แล้วก็คันนี้ คันนี้ ก็คันนี้ นี่สามคันนี้หมดเลยนะครับติด GPS หมด แล้วก็มีสองคันนี้ พอสองคันนี้ก็ เพิ่งจะเข้ามาเดี๋ยวกำลังช่างกำลังจะมาติด นี่เป็นช่าง GPS นะครับ ผมลง YouTube แล้วพี่
ยูทูบเหรอฮะ
อ่า <laughs> ว่ารถรถรถนี้นะครับจะซื้อมาแล้วก็มาลงงานนะฮะเพิ่งจะเริ่ม เรียกมาให้ทาง GPS ก็มาติดให้นะฮะ มีมาติดวันนี้ประมาณสิบ สิบสามคันสิบสองสิบสามคัน ประมาณนี้นะฮะ บางคันก็ติดเสร็จออกไปแล้วนะครับ คันนี้ติดยังไม่รู้ คันนี้ติดยังยังใช่ไหม
โอ้เดี๋ยวแกว่าใครเราต้องยูทูบเป็น
ฮะ โอ้
นายนายนายจีนเลยผมว่าเรา
ไม่ไม่ก็จะคุณบอกว่าไอ้เนี่ย
บอกว่าอย่างอื่นมันมาหาหนานี่จืด
ได้ยังกินนะมื้อนี้
โอ้เด็ดหลับดู
ยอด
โอ้
ยอดกินยอดข้าวก็ยอดปลาดุก
โอ้ ยอดเขาดิ ยอดเขาก็ลาปลาดุกบ่ลาปลาดุกบ่นี่บ่นี่
แมนครับ
แม่นบ่นี่ โอ้ยไปได้ถอยส้นบ่หมดแล้วนะ
โอ้ยลาบปลาดุก
อุตส่าห์กอไว้ยังดี
อันนี้กูตะเกียนนี่
เออ แตกไปสองบ่อแล้วนะ
มันดึงพัวสองเทียเลยพัวพัวพัว
แกแล้วก้อนไปไหนเนาะแกแล้วก้อน
เหมือนไปสองบ่อแล้วนะ
ผู้ทำผู้ทำออกมือมันสุกกว่าที่เนี่ย
มีปลานั่นเรียบร้อย
เรียน
มันปลาเดียวไล่พูดกันสนั่นเนี่ย
โอ้ย
ดีมันติดยาง
ที่แรกคนขับอิซูป้ายแดงนี่ละไปตำไว้น้อย
ถอยตำบ่อปลาแตกไปสองบ่อแล้วนี่
พอคนนอก
ขึ้นหลาย
ทิ้งไว้ให้ครับทิ้งไว้นี่รถเจ้าดีไฟถ่ายเดี๋ยวเปลี่ยนไว้เบิด
เออ
โอ้ยเจ้าก็บอกนี่มันเนาะ
อันนี้ออก YouTube เลยนี่
เนี่ยครับ
โอ้ยจะมาท่านได้ถ่ายถ่ายอยู่เลยนี่
กันมันยังไว้
เดี๋ยวมาเบิ้งฟังนี่ป่ะนี่ วันหยุดก็สิประมาณนี้เนาะครับรถหยุดนี่ ว่าเดี๋ยวยังกินในมือนี่ข้างนี้ ลง YouTube พร้อมด้วยนี่ โอ้นี่เด้แนวกินนี่เลย
เออขอบคุณหลาย
โอ้ลาบปลาดุกบอนี่ตัวนี้
แม่
จำ
ไม่ไหนอยู่เจ้านี่แหละ
จำได้ฮอดหนังปลาน่ะ นี่ GPS นี่ กล่อง นี่เป็นกล่องบริษัทนี่นะครับ มันนี่ติดประมาณสิบสามขั้นอยู่นี่ เดี๋ยวดูช่างติด GPS ก่อน วันนี้ติดไปกี่คันแล้วพี่เนี่ยวันนี้
ติดไปห้าแล้วครับ
ห้าเลย มาของที่นี่ที่เดียวใช่ไหมหรือว่า
ที่นี่ที่เดียว
อะไรเมื่อเช้าเห็นโทรไปบอกว่ามีอะไร
อยู่แหละที่บางใหญ่มีแวะแก้ไข
เห็นว่าอะไรไปบางใหญ่อะไรมีมีไหม
ไม่มีครับ
เดี๋ยวคนละ
มีมีผมแวะแหลมแหลมฉบังแล้วแหละ
อ๋อ
อ๋อถ้าบางใหญ่น่าจะเป็นช่างอีกคนนึงครับ
อ๋อ คันหนึ่งก็แป๊บเดียวเองเนาะ
เดียวครับ
ไม่ถึงสิบนาทีเสร็จแล้วเนี่ย ที่ถ้าติดรุ่นที่มีไอ้ที่แถบรูดนี่มันต้อง
มันต้องเป็นสิบล้อไงครับ
อ่าสิบล้อขึ้นนะ
สิบล้อ
ไอ้ไว้นั้นร้องที่หาย <laughs> สตาร์ทเครื่องไม่ได้เลยร้องอย่างเดียวเลยอะ
หูเลย
วันไหนลืมไปขี่ไปนี่
เรียบร้อยนะครับ
ไปไหนไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องขับรถเลยอะ เสร็จแล้วนะ
ใช่
ไวยัง
เดี๋ยวเราไปซื้อของไหน
ไอ้คันคันนี้ติดยังไม่รู้คันนี้
อันนี้อันหัวมันนี่
คันนี้กำลังล่างอยู่กำลังล่างรถอยู่ คันใดนี่ก็มาล่าง งานมันหยุดก็จะประมาณนี้นะครับ